สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนา JB ตอง8นะครับก็ข้าวใกล้จะ60วันแล้วนะครับ50กว่าวันแล้วครับ57 58วันแล้วเนาะก็ อย่างที่บอกนะครับว่าข้าวในฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะทำลำบากนะครับรุ่นต้อมเนี่ยเป็นบัวกันเยอะมากนะครับแล้วก็รุ่นใหม่มานี่ก็น่าจะไม่โดนนะครับก็มีพี่ๆได้สอบถามเข้ามานะครับทางช่องต้อมนะครับว่า เราเอาน้ำแช่ข้าวไว้ตลอดเลยได้ไหมตั้งแต่เราอัดในรอบ ที่เราคุมหญ้ายาวเลยเติมน้ำแบบไม่ให้แห้งเลย ได้ไหมนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าทำแบบนั้นอ่ะหนึ่งมันจะเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของพวกเชื้อรานะครับเชื้อราเนี่ยจะระบาดหนักนะครับคือข้าวจะไม่ค่อยแตกกอหนึ่งอย่างเลยคือที่ทำข้าวไม่ค่อยแตกกอกันคือ เราไม่ปล่อยให้น้ำแห้งนะครับถ้าเราปล่อยให้น้ำแห้งเนี่ยยังไงข้าวเขาก็แตกกอโดยสัญชาตญาณของเขาเนี่ยพืชเนี่ย อย่างต้นข้าวเนี่ยถ้าเกิดเขาขาดน้ำบ้างได้น้ำบ้างนะครับเขาก็จะแตกกอแต่ทางนี้ทางนั้นเราต้องดูช่วงจังหวะด้วยนะครับว่าข้าวเขาเริ่มแตกกอตั้งแต่อายุเท่าไหร่ เราก็ต้องศึกษาตรงนั้นด้วยนะครับแต่ถ้าถามต้อมนะครับว่าเราแช่ได้ไหม มันไม่ดีครับนะครับแล้วเขามันจะมีหนอนมีแมลงลงเป็นเชื้อราแล้วเป็นเพลี้ย นะครับต้นข้าวจะอ่อนโดยหลักๆจะประมาณนี้นะครับก็คือมันไม่ดีเลยดีกว่าถ้าแช่ไว้ตลอดแต่ถ้าเราแบบสมมุติว่า ไม่อยากดึงน้ำเติมบ่อยอ่ะต้อมแนะนำนะครับว่าให้เราใส่ไม่ต้องเยอะแต่ช่วงเดือนนึงเอาหญ้าให้อยู่ก่อน เพราะหลังจากนั้นอ่ะเราใส่แบบเลี่ยๆได้นะครับแบบเราไม่ต้องใส่เยอะ นะครับข้าวบางสายพันธุ์เนี่ย เขาแตกกอได้โดยที่ว่าน้ำไม่แห้งเลยก็มีอย่างพวกหอมปทุมอะไรพวกนี้เขาก็แตกดีนะต้อมเคยทำแต่แถวบ้านต้อมเขาไม่รับซื้อ นะครับบ้านต้อมเขาไม่ซื้อเลยนะครับต้องวิ่งเข้าตัวคอนหวัน เนี่ยต้อมก็เลยไม่ได้ทำต้อมทำปีเดียวมั้งหาขายยากมากเลยไม่มีใครซื้อต้อมก็เลยไม่ทำนะครับก็ อย่างที่บอกเนาะว่าการทำแตกกอเนี่ย ต้องทำในช่วงจังหวะที่เราใส่ปุ๋ยหนที่2นะครับการทำแตกกอแตกได้กี่ช่วงนะครับแตกได้2ช่วงนะครับช่วงแรกๆเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่เราใส่ปุ๋ยรอบ2แล้วเราก็เอาน้ำใส่ใช่ไหมแล้วยาวไปจนถึงสมมุติเราใส่ปุ๋ยช่วง 25-30 วันปล่อยก็ปล่อยแห้งไปเลย40วันมาใส่ทีในช่วงของข้าวที่ว่ากำลังจะแต่งตัวตั้งท้องอย่างนั้นก็ได้ นะครับหรือไม่เราก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับแล้วก็เอาน้ำใส่หน่อยๆ นะครับแล้วก็พอประมาณสัก50วันแล้วก็ปล่อยแห้งนะครับปล่อยแห้งไปแล้วก็พอถึง60วันแล้วค่อยเอาน้ำใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับก็อยู่ที่จังหวะของข้าวด้วยว่าข้าวเนี่ยเป็นข้าวสายพันธุ์ไหนข้าวเร็วข้าว100วันหรือ100กว่าวันขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูที่ข้าวด้วยนะครับคือน้ำใส่ในแปลงนาอย่างเดียวมันไม่ดีต้อมเคยแล้วนะครับต้อมเคย รุ่นที่แล้วต้อมก็ปล่อยอันล่างนะครับปล่อยเข้าสระไว้อันบนก็ปล่อยให้เขาแห้งก็คือเราไม่ต้องใส่เยอะเวลาหว่านปุ๋ยอะใส่แค่แบบ ให้แค่ปุ๋ยลายๆได้อะข้าวเขาไม่ได้ต้องการแช่น้ำที่แบบเยอะๆตลอดอยู่แล้วแต่เขาก็ขาดไม่ได้ นะครับข้าวเนี่ยถ้าถึงจังหวะยังไงก็ต้องใส่น้ำนะครับห้ามขาด จังหวะที่สมควรก็คือ1เดือนแรกอย่างที่ต้อมบอกเอาหญ้าให้อยู่ช่วงนั้นเป็นการเจริญเติบโตเราต้องเอาน้ำใส่เอาปุ๋ยเอายาฉีดนะครับพอข้าวมาได้ประมาณสักเนี่ยอย่างของต้อมอย่างในรูปเนี่ยอันเนี้ยเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะได้แหละเราแค่หล่อๆไว้นะครับหล่อๆไว้แล้วเพื่อรอในการใส่ปุ๋ยในรอบที่3รอบที่3ใส่ปุ๋ยช่วงไหนรอบที่3ใส่ปุ๋ยช่วงข้าวเริ่มต้นกลมพอใส่เสร็จปุ๊บน้ำอ่ะเราหมั่นเติมเอาแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าข้าวอย่างที่ต้อมบอกไม่ต้องการน้ำเยอะแต่ขาดไม่ได้ ต้องขาดไม่ได้นะครับการทำเปียกสลับแห้งดีนะครับทำให้ต้นข้าวแข็งแรง โรคเชื้อราเบานะครับเกี่ยวกับเรื่องของพวกหนอนเพลี้ยกระโดดนะครับอันเนี้ยจะเบานะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้อมเห็นชัดๆก็คือต้นข้าวแข็งแรง นะครับมีความแข็งแรงจากที่เราใส่ปุ๋ยด้วยใส่ปุ๋ยสูตรนะครับแล้วก็มาเกี่ยวกับเรื่องของเราทำเปียกสลับแห้ง มันเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าต้อมเห็นพี่ๆถามมาเนาะก็บางทีมันหาน้ำใส่ยากหรือมันอาจจะแบบดึงทีเดียวแล้วก็อยู่ยาวเลยอย่างนี้ไง ก็ถามว่าคนสมัยก่อนเขาทำยังไงเขาก็ทำแบบพี่ๆที่แนะนำมานี่แหละครับคือเขาไม่ปล่อยให้แห้งเลย นะครับเขาก็ใส่เติมใส่เติมใส่ตลอดแต่ถ้าน้ำมันหายากอ่ะมันขาดอ่ะ มันจำเป็นที่จะต้องเติมเรื่อยๆเหมือนแบบว่าถ้ามาทีก็เติมทีบึ้มไปเลยแล้วก็ไม่เคยปล่อยอะไรเงี้ย มันก็จะวุ่นหน่อยนะครับข้าวก็จะไม่ค่อยสวย นะครับอันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าข้าวของเราแช่น้ำนานขนาดไหนแล้วนะครับอย่าให้แช่เกินนะครับ คือถ้าหลังจากเราใส่ปุ๋ยรอบ2แล้วถ้าแช่ยาวไปตลอดเนี่ยต้อมว่ามันจะมีเรื่องหนอนเชื้อรานะครับแล้วก็เพลี้ยกระโดดตามมานะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าถ้าถามต้อมว่า คือเราแบบ ไม่ปล่อยให้แห้งเลยเนี่ยต้อมว่าได้ไม่ดีนะครับทุกรอบที่ต้อมทำต้อมปล่อยแห้งนะครับปล่อยแห้งเป็นจังหวะ ต้นข้าวเขาจะแข็งแรงไม่ค่อยล้มไม่เหมือนสมัยก่อนนี้ที่ว่าต้นข้าวล้มบ่อยๆเพราะว่าเราแช่น้ำเยอะ นะครับพอแช่น้ำเยอะจนเกินไปต้นเขานิ่มแล้วเราเจอ เขาเรียกเวลาใส่ปุ๋ยไปใส่อะไรไปเนี่ยมันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยอยู่มันไม่ค่อยได้กินนะครับถ้ายิ่งน้ำเยอะยิ่งแล้วเลยนะครับแล้วฉีดยาบางทีเราจะฉีดยาใช่ไหมไอ้พวกเนี้ยมันลงไปอยู่ใกล้ๆน้ำอ่ะ มันก็ไม่ค่อยตาย ดังนั้นปล่อยให้แห้งคือในช่วงจังหวะที่ใส่ปุ๋ยอ่ะน้ำน้อยแล้วเวลาเราฉีดยาเนี่ยตายดีรักษาได้ดีด้วยนะครับคือถ้าเป็นไปได้นะต้องมองนะครับว่าในการใส่ปุ๋ยทุกครั้งแต่ละครั้งอ่ะเราใส่น้ำน้อยแล้วหว่านปุ๋ยเสร็จปุ๊บหลังจากเราหว่านปุ๋ยเสร็จเนี่ย หว่านปุ๋ยเสร็จปุ๊บเราไม่เกิน5วันเราฉีดยาเนี่ย อันนี้อยู่ดี เพราะว่าต้อมเคยทำแบบนี้ตลอดเลย นะครับอยู่ดีจะใส่ปุ๋ยก่อนฉีดยาก่อนหรือจะฉีดยาก่อนแล้วก็ค่อยมาใส่ปุ๋ย อันเนี้ยเทคนิคใครเทคนิคมันแต่ถ้าถามต้อมนะครับที่ต้อมใส่ปุ๋ยก่อนเพราะว่าหนึ่งคือใส่ให้ต้นข้าวเขาฟื้นขึ้นมาก่อน พอฟื้นเขียวขึ้นมาแมลงมันชอบจะมาลงถูกไหมครับเราก็ค่อยจัดการตอนนั้น แต่บางเจ้าก็ฉีดยาดักก่อน แล้วค่อยหว่านปุ๋ยก็แล้วแต่มันก็ได้เหมือนกันแหละครับ แต่ตอนนี้ก็คือฤดูกาลนี้เกี่ยวกับเรื่องบัวมันเยอะนะครับ เป็นเชื้อราเยอะบัวเยอะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพวก สภาพอากาศมันไม่ค่อยดีนะครับ ข้าวก็ไม่โตแคะแกนกันเยอะนะครับ ของต้อมก็เป็นแถวบ้านต้อมเป็นหมดเลย ฟื้นจากบัวกันมาเท่านั้นเลยครับ ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยรวมๆนะ เกี่ยวกับเรื่องของแช่น้ำขังตลอดดีไหมยันได้เก็บเกี่ยวเลย แล้วการปล่อยน้ำเนี่ยเราปล่อยได้ช่วงไหนบ้าง ถ้าถามต้อมปล่อยน้ำได้ช่วงไหน ต้อมอยากจะให้ปล่อยช่วงใกล้จะเกี่ยวอย่างเดียวเลย นะครับ สมมติเกี่ยว100 วัน90 วันนี้ปล่อยได้แล้วเริ่มปล่อยได้แล้วแต่เราต้องดูข้าวแล้วนะ อากาศร้อนๆมากแล้วก็7 วันปล่อยก่อนเกี่ยวอย่างเงี้ยได้นะครับ แต่เราต้องกำจัดเพลี้ยกระโดดให้ดีก่อนดูให้ดีก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับต้อมนะครับ คือวันนี้ก็มาพูดเพราะว่าต้อมเข้าไปเห็นคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของการแช่ข้าวไว้ตลอดเลยน้ำแช่ตลอดนะครับกลัวข้าวจะไม่โตนะแช่น้ำไว้ตลอดเลยนะครับ ก็ มันไม่ใช่นะครับ มันมองหลายๆอย่างนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปมึงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนธาตุหลักธาตุรองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามในช่องข้อความต้อมดื้อ Channel หรือไปเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่องทางของ YouTube นะครับ 0994199366